สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้แบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักมาแล้วนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 108 cm รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา แบบนี้นะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะสวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 นะคะ กดตรงรอยพับนะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน 8 จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ดูริบบิ้นด้วยนะคะ ถ้าริบบิ้นบิดจับให้เข้าที่ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐาน 8 เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะทับด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 3 ทับด้วยเส้นที่ 4 เราจะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันนะคะ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมา 1 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 2 ด้านบนวางลงมา 2 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 3 ด้านบนวางลงมา 3 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 4 ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ เราก็จะเหลือริบบิ้น 4 เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมาก่อน ตัวนี้เส้นที่ 2 นะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่ 3 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก เอาช่องถัดมา แบบนี้ เส้นที่ 4 ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ช่องนี้เลยนะคะ ออกช่องถัดมานะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเราจะนับริบบิ้นข้าม4เส้นแล้วพาดนะ1 2 3 4จับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะพาดมา1 2 3 4จับเอาริบบิ้นพาดมา1 2 3 4จับเอาริบบิ้นพาดมา1 2 3 4จับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้ แบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะคะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ แบบนี้ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ นี่นะคะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะคะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน3เส้น1 2 3แบบนี้นะคะทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าแล้วก็โค้งกลับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะคะตัวนี้นะให้ลอดผ่านมา4ช่องนะคะ นี่นะริบบิ้นจะมาออกตรงนี้นะคะ1 2 3 4แบบนี้นี่นะค่อยๆดึงค่ะ ในแบบนี้นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่าน3เส้น 1 2 3 แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ นี่นะคะ จับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ ถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ ในแบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ จับให้กลีบริบบิ้นเข้ามาตรงกลางเลยนะคะ ในแบบนี้ ต่อเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เปิดริบบิ้นเส้นถัดมาขึ้นไปด้านบนก่อนจับเอาตัวริบบิ้นนี่นะเสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นถัดมานี่นะคะมาฝั่งด้านขวามือนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะอย่างนี้นะ ต่อเลยค่ะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับแต่งกลีบออกมานิดนึงนะคะ กลีบด้านนอกนะ ให้เข้าที่สวยงามเลยค่ะ นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จะมาใส่เหรียญกันเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกระทงทองสวยๆแบบใหม่ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ